ชันโอ้โหเล่น position นี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาค่อนข้างเสี่ยงแล้วตรงนี้ตัดมาพาวเวอร์ แอดดี้กับยูริมีการยิงคอร์สเข้ามาจากด้านบนด้วยเลยครับ
กูและยูรีครับแกควักเป็นอูซี่และกำเนตมาครับด้านหน้ามีทางฝั่งตัวเอดี้จากพาวเวอร์ไปแปดเลดี้แล้วเนตลูกนี้จากยูรีเข้าบ้านมาแล้วมันล้นไปหรือเปล่าลูกนี้ต้องมาดูแล้วลงไปครึ่งหลอดออกมาสเปรย์ซ้ำยูรีเรียบร้อยครับต้องเอดี้ไปได้
เอาละครับพอยาเข้ามาด้วยระเบิดเก็บไปอีกหนึ่งทีครับผมหลังจากน็อกดาวน์ลงไปทิ้งไว้ยูริน็อกดาวน์ลงไป
โอ้โหแล้วดูครับมาเซิร์ฟไปหนึ่งทำไมยูบิโกะสเปรย์มาจากพอย่าล่าสุดยูบิโกะต้องเลี้ยวออกตรงนี้แล้วจอดหลังบ้านเล่นไม่พร้อมเล่นหรือเปล่ายูบิโกะ
ลงมาได้ครับแต่ว่าเสียเลือด HP และสเปรย์เก็บอีกหนึ่งครับผมพอย่าครับแม่
โอ้โหที่มาสอนดูครับจังหวะนี้ชนเข้ามาซื้อ smoke ทางฝั่งของตัว INFINITY แล้วดูครับ smoke 2ลูกจากพอย่า ดูครับจะเข้าไปตังมาหรือเปล่าทางฝั่งของตัวพอย่าออกขวามาด้านหน้ามีเอ็ดดี้กับยูบิโกะแล้วล้มอยู่แล้วพอย่าซ้ำเรียบร้อยจำครับหาพี่สองครับพาวเวอร์ไป 8 ถูกต้องฮะรู้จะไฟแรกครับ
3 คนแล้วฮะ
ถูกต้องนะครับ
ธรรมดาที่ไหนแล้วฮะแล้วยิงรถระเบิดมาปาคัสจังหวะนี้ครับดูครับโดนแล้วรถระเบิด double kill ไปเลยครับปาคัสครับแล้วเดอะจิวครับจังหวะนี้ไปเก็บปาคัสน็อกไปเหมือนกัน
โอ้โหดูฮะนี่ไอ้28 November ครับเก็บคิวบาคัสไปตรงนี้แล้วไม่ได้เดอะจิวครับไปน็อกซืนพอยหยาตรงนี้แล้วยูริไปน็อกใส่ทางด้านเดอะจิวมาครับ
แล้วยูริซ้ำเดอะจิวออกจากเกมไปเลยครับบ้านตรงนี้เขารออยู่แล้วครับแต่ว่ามีคนเข้ามาชาร์จแล้วยังไม่จบ fight ตรงนี้ครับ28 November ยังลีลาอยู่แล้วเขาได้ยินเสียง28 November แล้วเขาชุบครับแล้วตัดสินใจเปลี่ยนอูซี่มาครับดูครับการตัดสินใจของเธอค่อนข้างเฉียบคมแต่ว่าโดนยิงฟรีมาจังหวะนี้
โอ้โห
KK ครับไปเก็บไปได้
ออกจากเกมเป็นทีมแรกนะครับเมื่อสักครู่นี้ครับ โอ้ต้องบอกว่าไฟนี้เดือดเหลือเกินครับพรวดเดียวครับหายไป4เลยครับ
ยูริและ KK โอ้โหแล้ววงใหม่ครับมันไม่เข้าทางด้านล่างครับต้องวิ่งเข้าวงนะดูครับมุมนี้ครับบาคาส ลูกนี้จะวิวฮอตด้านหน้าเป็น INFINITY ดูครับมีคนหานมาลึงเนลูกนี้ โอ
โอ้โห้
โหยูริครับเอาไปครึ่งหลอดแล้วดูตัวคอสมาจากยูบิโกะแล้วเนลูกนี้จะวิวฮอตมาแล้วครับหลังหินเคเคน้องยูบิโกะได้ขึ้นตะขอบมาสเปน1สเปน2แล้วลากตาม2คิวจากพอยวิวฮอตตรงนี้
โอ้ย เฮ้ยเอาจัดเลย power 888ครับอีกทางด้านหนึ่งอลิเอ็กโดนน็อกไปจาก LGR Summer ครับผมและเรียบร้อยครับล็อกเก็ตโดนเก็บจากเกมไปอีกหนึ่งทีมเหลือ5ทีมสเปนโอ้ยสวนกลับมาพอย่าอีกหนึ่งทีมที่ออกจากเกมคือ power 888อันดับที่5ครับ
ถูกต้องแล้ววายครับไปน็อกแมนเจจาก KOG ได้ขึ้นสกบมาจากมีเลดี้ครับจากทีมคูลและวงใหม่เข้าเขาชมครับ
ไม่ทิ้งเพื่อนครับสำหรับทางด้าน LGA และยูหลีไปเก็บทางด้าน
เอา
มิวเลดี้น็อกดาวน์ลงไป
ถูก ต้องครับ โอ้โหเกมเปลี่ยนหรือเปล่าครับจากฝั่งตัวคูณแล้วโดดเข้าบ้านมาเอาชมครับมาแล้วฮะเราซ้ำเอาอีกหนึ่งคิวโอ้โหครับเป็นอีกหนึ่งคิวของยูริ
เมื่อวานนะครับผมสำหรับทางด้าน MITS 2กับทางด้าน Thunderbolt ก็เก็บมาแล้ว 2-4 อันนี้
ทาร์โบ 4 ถูกต้อง
2-3-1 ครับผมกลายเป็นตัวป่วนอีกหนึ่งฮะ
ถูกต้องครับหนึ่ง นี่ครับแล้วพยายามยิงใส่หน้าต่างอยู่ทางฝั่งตัวยูแล้วดูครับแง้มสายมาซัมเมอร์ โอ้โหแล้ววงใหม่เข้า LGR
หวานเจี๊ยบครับมีหินใหญ่ด้วยครับ
โอ้ โหถูกต้องดูครับ แค่โยนสโมกโยนเน็ตดักตรงนี้ครับบอกเลยว่าออกมาบอกเลยว่าโดนรับแน่ๆแล้วมุมนี้ด้านหลังคูม้ากับยูริแล้วดูตรงนี้ยูริสร้างจะจัดแล้ว
ยูริ โดนโมโลทอฟไปครับยูริจังหวะนี้
ต้องครับ
และเนตของคูมาฮุกมาปายัดแล้วจังหวะนี้เนปึ้มไม่โดนครับผมโอ้โห
แล้ว โอ้ คนละห้องคุณผู้ชมนะดูครับย่องมาผมอะ
เอาเลยครับเดินมาติดดาหน้าแล้วเปิดรอยิงมาจังหวะนี้ยังไม่มีใครน็อกดาวน์แต่ว่าต้องระแวงยูริเหมือนกันครับผมในบ้าน
ถูกต้องครับผู้ออกจากมุมนี้มายูริจะเห็นทางฝั่งตัวคูณก่อนแล้วขึ้นสโคปมาด้านนี้ผู้ชมครับแก้ม
แกมเล่นกับสโมกแล้วมีต้นไม้ให้เล่นหนึ่งต้นครับผมหมูแล้วพีกมายิงจังหวะนี้หายไป80แล้วพีไฟออกซ้าย
โอ้โห
มาเป็นศพของบูโซนครับแก้มแล้วเก็บศพเลยครับ LGR โดดมายิงยูริแล้วปั่นป่วนได้อีกหนึ่งน็อกดาวน์ครับผมกลายเป็นว่า2-1เฉยเลยฮะ LGR
ถูกต้องผู้ชมครับโอ้
โอ้โห
พยายามจะยิงสเปรย์ใส่รถให้ระเบิดไปแล้วพอหยาไปน็อกใส่กิ๊กกิ๊กพอหยา kill feed ขึ้นรัวๆเลย
ยิงเยอะ ใช่ครับแล้วปากัสจังหวะนี้ไปน็อกอลิสเอ็กไปเหมือนกันครับแล้วพออย่าโดนน็อกจากแรปปิดไปเทกันมาครับแล้ววายวายจังหวะนี้ไปน็อกกะทิมาแจมเหมือนกันแล้วแรปปิดจังหวะนี้ไปน็อกปากัส
เอา เอาละครับตรงนี้ครับมาดูกันต่อฮัสซัมเมอร์ง้างมาแล้วดูฮะ Infinity Lady นะครับกำลังรับมืออยู่กับ KOG และแคลปเตอร์ไปน็อกใส่ยูมิโกะได้ของ Power 88 ครับ
อ้าวแต่ KOG Angel มานอนอะไรอยู่ตรงนี้ครับแล้วหนูนี้จะโดนเคลียร์แรปปิดเนี่ยเฟิร์สเอดไม่มีเวลาวิวดูอยู่ครับสุดท้ายเลือดไม่พอยูริมาน็อกแรปปิดไปแล้ว3ออกจากเกมจากยูริทันที
นี่ครับท่านผู้ชมครับ
นี่ไป headshot เพอร์ตี้น็อกไปครับสำหรับสโคปเอ็กครับแล้วยูริตอนนี้ไปน็อกเมียวซีเอชเหมือนกันแล้วยิงรถให้มันระเบิดทิ้งไปก่อนแล้วพอหยาเจ้านี้เอากรอซ่าไปเก็บเฟรชชี่น็อกไป
โอ้โห Infinite Lady ยังไม่หยุดพักตรงนี้ฮะแล้วพอหยาน็อกโมชิไปอีกคนหนึ่งด้วยครับ
แล้วเข้ามาเคลียร์จังหวะนี้ครับดูครับแล้วมิดเลดี้เอาไหวไหมแล้วบางไปเก็บเหมียวเซียนไปแล้วพอหยา
โอ
ไม่ไหว้เลือดน้อยโทนี่วันครับไปน็อกพอหยาไปโทนี่วันเฮ้ยโดนลุมห้องน้ำเรียบร้อยปาดเข้ามาครับแล้วเพอร์ตี้ไปน็อกวงและเคเคไปเก็บโทนี่วันออกจากเกมแล้วสกายครับไปน็อกกะทิอยู่
เฮ้ย เชิงของ KOG ถือว่าสวยงามทีเดียวนะ
จริงสวยงามมากๆครับแล้วซัมเมอร์คราวนี้ลำบากแล้วปากาสไปน็อกอริคอนได้ครับซัมเมอร์ต้องพยายามชิดบ้านก่อนรู้แล้วบนเขามีแล้วภาพตัดกลับมาที่เมอร์ซี่ลาก AK มาจากนี้ไปน็อกปากัสได้
โอ้โหแล้วด้านนี้ครับเมอร์ซี่ของบางเกริกอินาซุม่าครับท่านผู้ชมครับเสียไป1น็อกตรงนี้แล้วปากัสครับกำลังจะสู้อยู่แล้วมานี่ครับแม่ไปเก็บคิวปากัสออกจากเกมไป
และ The Infinity Lady KK พยายามจะหาตำแหน่งอยู่เมอร์ซี่อาริคอนบอกอย่ายิงประตูให้แตกมันลำบากแล้วยูริจังหวะนี้ไปน็อกมานีได้มานีโดนซ้ำออกจากเกมไปยูริบอกว่าไม่ไหวแล้วยังไงดีครับดึงจังหวะไว้ก่อน
เอาละครับตรงนี้แล้วเนี่ยบุ๊กแมนครับได้คิวจากลาล่าไปครับแล้วดูง้างระเบิดแล้วปาไปหวังจะระเบิดประตูแล้วเขาโดนเหมือนกันเมอร์ซี่แล้วแม่ประตูฉีกไปตรงนี้แม่
แลกกันแลกกัน แลกกันนะแต่ยังไม่น็อก
เอาละครับเมอร์ซี่ต้องขอปั๊มยาก่อนเลยครับแล้วดูเคเคครับ ลงมาตรงนี้แล้ววงเด้งขึ้นไปหา The Mid Lady ครับท่านผู้ชมครับอยู่ในบ้านและอยู่ในวง อยู่ในส่วนของรูนครับแม่เป็นซากปรักหักพังอยู่ตรงนั้นนะครับ
ถูกต้องครับเอาแล้วครับ
แล้วซูซานสควอตก็อยู่ติดวงด้วยเช่นกัน
มาลุ้นกันตรงนี้ครับว่าไงครับและเอมมี่ครับน็อกวงครับของเซนกาคอนเทนต์
เฮ้ย ผมว่าอาจจะได้สนุกถึงเกมสุดท้ายนะพี่อูนะ
จริงครับเป็นไปได้อยู่ครับแล้วคุโรมี่ครับน็อกวงไปครับเซนกาคอนเทนต์และบ้านหลังนี้ยังไม่จบง่ายๆนะครับบังเกอร์อินาซูมา
เอาละครับเมอร์ซี่เชิงอยู
เมอร์ซี่ดาดฟ้านะฮะผมบอกก่อนเลย
่ แต่พวกเขาเนี่ยอยู่นอกวงนะครับวงฟ้ากำลังบีบมาด้วย
ใช่ครับ แล้วจะขึ้นมารวบแล้วครับแล้วน็อกวงไปครับมัมมี่ครับ และเอมมี่ก็ตายวงไปเหมือนกันเริ่มมีการตายวงน็อกวงกันมากขึ้นนะครับเพราะวงเนี่ยมันแสบสั่นเหลือเกินนะ
ใช่ครับ ถูกต้องฮะ
มันเด้งไปด้านบนนะแล้วคุโรมี่ครับตายวงไปเซนกาคอนเทนต์ เมอร์ซี่ยังไม่จบกระโดดลงมาเมอร์ซี่กระโดดลงมาเรียบร้อยโดนตัดจากเกมทันทีบังเกิดอินาซูมา
อุ้ย เรียบร้อย จบ 14 ไปแล้วบางเกิดครับ
ไปแล้วนะครับอันดับ 5 นะครับ
แต่ว่าที่เหลือเนี่ยเอาจริงแล้ววันนี้ถ้าพวกเขาเนี่ยซับไป 2แชมป์นี่มีสิทธิ์แชมป์เหมือนกัน
เฮ้ย จริงครับเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันยาวๆเลยครับแล้วจังหวะนี้ครับมาวาวาฮับไปน็อกเคเคอีกครับ28โนเวโดนอ้าวยิงรถระเบิดโดนตัวเองน็อกไปครับแล้วยูริครับจังหวะนี้ไปน็อกวาวาฮับแล้ววาฮับโดนเก็บจากยูริไปเลยไปโดนอีกด้านหนึ่งยิง
เฮ้ย เวรกรรม นี่ครับแล้วเรียบร้อยเลยครับผมเคฟี่ครับเป็นคิวของยูนิคไปแล้วแมรี่เจนครับไปเก็บคิวติ๊กเกี้ยวจากเกมไปครับ
แล้วยูบีปาระเบิดหวังจะเก็บตรงนี้ให้มันจบๆครับแต่ว่าโลเวอร์เกิลเนี่ยเหลือยูบีคนเดียวแล้วเพื่อนน็อกอยู่หนึ่งไม่น่าจะชุบได้แล้วไปยิงรถระเบิดใส่ตัวเองไปเมื่อสักครู่นี้นะครับยูบีแล้วดิอินฟินิตี้ทำยังไงแล้วน้ำหวานตัวนี้ไปเก็บยูนิออกจากเกมไปแล้วเปิดประตูเข้าบ้านมาเฮ้ยจะช่วยเหรอครับแล้ววงฟ้าเดินแกดึงครับยูบีแล้วดิ INFINITY Lady จะเดินครับรวบวงฟ้าเดินวงฟ้าเดินมาได้ยินเสียงในบ้านพัชชาน็อกวงไปยูบิชุบเพื่อนดึงเพื่อนขึ้นมาปาขอเอ้ย เกือบแล้วไม่ได้เจนจังหวะนี้ครับไปเก็บพัชชาจากเกมไปเอาไฟดักไว้เอา
เอาละครับดูว่าตรงนี้จังหวะของเลเวอร์ครับต้องรับอีกช็อตหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ The Infinity Lady ครับชิดบ้านเข้ามา
เอาระเบิดของยูริไปน็อกอีกครั้งหนึ่ง
เอาละครับยูริได้ยิงว่าน้องแล้วออกมาปาดเรียบร้อยเลยครับ The Infinity Lady ครับปิดไฟได้สำเร็จครับ
เลนครับไปน้องทางฝั่งต้มยำจากอาร์เทมิสเลดี้ได้เหมือนกัน
เอาเลยครับ Infinity รอตั้งโซนรับอยู่ฮะพอย่าเฮจอใส่เหมียวเชนอลครับเหลือ3คนที่ได้เข้ามาแล้วโพซิชั่นไม่สวยนักสเปย์ไปหนึ่งทีครับโทนี่ไอหรือว่าโทนี่วันยังไม่น็อกสุดท้ายน็อกไปหนึ่งคนเป็นเฟชชี่ครับผมปากัสแล้วสเปย์เก็บโมชี่อีกหนึ่งคนครับยูริเหลือแค่คนเดียวแล้วไปหมดตี้จังหวะนี้เดอะมินิสปอร์ตโดย Infinity ครับผม
โอ้โหแล้วไม่เจเจด้านหน้ามีทางฝั่งของตัว28โนเวมเบอร์ดักเหมือนกันในมุมนี้แล้วเจออกมานอกบ้านดูแล้วโดนเนตจากฟอยย่ามาครับกับฝั่งตัวกิ๊กกิ๊กก็ลงไปหนึ่งแล้วเรียบร้อยแล้วหลังหินตรงนี้ยังไงดีครับ
คุณผู้ชม
โอ้โหดูครับดันมาสอนแล้วทางฝั่งตัวกันหน้าครับไปซับสกายออกเกมเรียบร้อยผู้ชมฮะ
Infinity ได้มาแล้ว6 kill ผู้เล่นยังเหลือครบ4ครับเอมิจังโดนเก็บจากเกมไปโดยแก้มครับผมจากทีมเรนเจรัสวูเมนครับ
โอ้โหแล้ว KOG เหมือนจะหมดเรียบร้อยจบ11ผู้ชมฮะ
KOG จบ11แต่ว่าตอนนี้คะแนนทะลุ90ไปแล้วเฮ้ย
โอ้โหขับที่อย่างนี้เลย
ขับมาเป็นตัวหลังยังไงก็ได้จะได้คิวไปแล้วครับ Infinity
โอ้แล้วพยายามเช็คตัวไกลไปทางฝั่งของตัว NSC ขับหนีไปทางฝั่งเรื่องนี้ตรงนี้แล้วครับขับตามครับดูเหลือเกิน
โนสโคปตอนนี้มีปัญหาเหมือนกันครับเออร์เลอร์ลิสต้อง rotate หนีไปครับและพยายามจะมาปิดให้ได้ครับเพื่อการแซงขึ้นมาเป็นจ่าฝูงหรือว่าแซงขึ้นมาอันดับนี้เรียบร้อยเลยครับโนสโคปออกจากเกมในอันดับที่10
โอ้โหดูแล้วกันนะพอย่ามันคือเก็บเรื่องออกเกมสามมาด้านหน้าไปทางฝั่งตัวโชบีครับไปน็อกแม็กวีจากสโคปเอ็กได้ โอ้แล้ววิวฮอตครับไปสตีลคิวมายูวิก่อนแล้วขับทีมบ้านมางี้ข้ามไปหรือเปล่าน้องสาวแล้วลงจังหวะนี้ลงมายังรอดผู้ชมมา
โอ้ย เอาเลยครับกาซีโดนเก็บจากเกมไปมานาวเฮชอใส่แอดดี้จาก power 888 ได้ครับผมตรงนี้ระเบิดเช็คไปด้านซ้ายไม่มีอะไรแอเรียวหนีออกไปด้านหลังแล้วไปหนึ่งทีโดนยิงคอร์สมาจากด้านบนเป็นมานาวเฮชอตไปครับ
โอ้โหแล้วแกที่มาสองคนนี้ครับปาคาสครับไปน็อกอาเรียมุมนี้แล้วดันมาแจโยนี่ได้เป็นพอย่าแล้วด้านล่างมีเบอร์ดี้ครับไปยิงซ้ายตรงนี้ออกหนึ่งเหมือนกันตัวลิซ่า
ผู้ตายตะมอสกำลังจะเก็บได้อีกหนึ่งคิวแต่เสียแอเรียลไปแล้ว ครับหนึ่งคนยิงสเปรย์อยู่ด้านล่างพาวเวอร์ปิดได้
โอ้โหแต่ปัญหาคือหายไปหนึ่งแล้วจังหวะเมื่อสักครู่นี้ครับ1-4คุณผู้ชมครับสโคปเอ็กลากไปหนึ่งเฉยเลย
ต้องครับผมเอาเลยครับ
โอ้โหแล้วซัมเมอร์ครับไปเก็บบาเกิร์เมอร์ซี่ออกเกมไปหนึ่งเหมือนกัน
เฮ้ยคนเดียวของ LSR
LGR
RLGR นะครับผมเลตเติ้ลกูยังทำได้ดีอยู่ครับซัมเมอร์
ครับ โอ้สปาคาอุ้ยแล้วดูคาของเขาภาพตรงนี้อยู่แล้ว โอ้โหยังไม่มีคิวจงฮะ ต้องเข้าไปโค้เพื่อนแล้ววงโอ้โห
โอ้เฮ้ย อินฟินิตี้ทำเป็นเล่นครับเหลือ4คนแล้วตอนนี้ได้คิวมาค่อนข้างเยอะแล้วครับ
ต้องครับดูครับจะเข้าไปชาร์จบ้านทางฝั่งตัว SCS ตรงนี้ผู้ชมครับ
ยัดมาแล้วอีกทางด้านหนึ่งวิวฮอตออกจากเกมเป็นศพของมัมมี่ไปปาการ์ดมาเล่นกับเพื่อนคอสมา3คนเดินได้ครับยูรินำทัพยูรินำทัพฉีกขวามาแจนยูรี่เข้าไปเก็บศพก่อนเป็นที่เรียบร้อยบวกเป็น11 kill แล้วครับผม
ดูเหลือเกิน
เฮ้ยทำเป็นเล่นนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ตอนนี้62คะแนนแล้วนะครับ
โอ้โหแล้วพอยาลากตามมาหน้าไปเจอเรื่องที่เขาซักแล้วสเปรย์มาไปโดนขาจะยูอารี่จะมาขึ้นบันไดแล้วสุดท้าย
เฮ้ย
หมดบ้านคุณผู้ชมครับตัดภาพมาที่เกม
จากกันหน้าครับผมแล้วมีตัวสแปมมากันหน้าโดนในไกลๆยิงมาอินฟินิตี้บวกอีก1 kill เลยครับโอ้โหมาแล้วครับ15 kill
โอ้โหแล้วพอยาโดนคอนข้ามมาต้องหลบก่อนแล้วปัญหาคือหลบไม่ทันครับวิ่งมันจะเหมือนเป็นพัชชา คอนข้ามฟากมาล้มสองโอ้โห double knock ของพัชชาจากทางฝั่งตัวทีเด็ดเกมมิ่งคุณผู้ชมฮะ โอ้พัชชาครับเราจังหวะตรงนี้อยู่ด้านหน้าเป็นทางฝั่งตัวยูริที่เล่นหน้าที่มุมสุดท้ายอุ้ย น็อกสามจงก็ขออภัยฟินิตี้ครับ โอ้
อินฟินิตี้น็อก3 ถ้ารีบปิดได้อินฟินิตี้จะอดไป
โห แล้วดูพอ คูฟ้าไปเก็บพอยย่าออกเกมอีกหนึ่งแล้วเค
เฮ้ย
หลังต้นไม้ตรงนี้ได้แค่นอนร้องไห้อยู่คุณผู้ชมครับอะไรครับเนี่ย
แดงเจอรัสวูแมนครับพี่ดิวครับยังอยู่ตั้งแต่2คนตั้งแต่ต้นเกมอยู่ใน top 3 แล้วครับแล้วเก็บ
ใช่ครับ
KK
มาจงเคาะไม่น่ารอดนะ
ไม่ไหวครับผมเหลือคนเดียวแน่นอนครับเป็นปากัสครับผม
เป็นยูริครับปาการน็อกอยู่
เอาเป็น เอาปากัสยกอยู่ขออภัยครับผม
โอ้โหแล้วมัมมี่ครับไปเก็บคูม้าออกไปหนึ่งเหมือนกันแล้วดูครับเจอดีเกมมิ่งคุณเฟรมยังไงดี
ยังไงดีที่3ได้กี่คะแนนนะครับคะแนน ranking
ไม่รู้ผมลืมไปแล้วนี่ผม
ประมาณ14 13 14ถ้าเป็นกฎเก่านะครับผม
พอไหมแล้วนี่ปาการ์ดโดนซ้ำเรียบร้อยไปคิวของพัชชา
ปากัส โอ้โห ป
ละยูริบอกเลยครับว่าต้องนอนเนียนๆนะครับผมบอกเลย
ากัสเอาแล้วครับ
เอาละ ทีเด็ดเกมมิ่งผู้ชม
3-1
ไม่ถือว่าลุม
ผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้คะแนนได้
แล้วเจอยูริตรงนี้
เรียบ
อยากยูริใหญ่
ร้อยยัง
ขาดยัดเดียวขอร้อง
นัดเดียวยังไงสเป อินฟินิตี้ถ้าเกมนี้ไม่ได้แชมป์ลุ้นยาว
แล้วปั๊มยามายูริ
แล้วปั๊มขึ้นมา ไม่ไหวแน่ๆ 3-1 แล้วปาดมาก่อนเรียบร้อยครับผมไม่ได้แชมป์ครับอินฟินิตี้ฮะ
โอ้โหต้องวัดที่คะแนนยูชมหมดเลยครับใครมีพระหยิบมากำไว้เลยนี่ครับ
โอ้โห